เป็นไงบ้างจริงไหมเอ่ยตอนนี้
จริงไหมล่ะฮะต้องถามคนนี้มากกว่า
เออ
คนนี้เขาเพิ
เขาฮอตกว่าเหรอ่
งเป็นมีมมา2-3 เดือนนะฮะ
ฮ
อ๋อ
ใช่
อุ๊ยก็มีเยอะ
ะ
ฮอตมากฮอตมาก
เออ
ค่ะแต่ว่าก็
ก็จริงครับที่น้ำขึ้นให้รีบตักแต่เราก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเก็บครบคือภูเขาก็เป็น
ใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหม
สิ่งที่ถูกต้อง
เออ
เป็นมีม
แต่ที่สำคัญเลยคือเรารู้สึกว่าการที่แม่น้ำมันมีหลายสาย
เออ
ถ้าเรารีบตักมาสายก็เป็นเรื่องดี
ใช่เพราะแม่น้ำห้าสายมารวมกันแล้วมันก็เป็นหนึ่งเดียว
ถูก
มีวันนำหน้า
เราเป็นหนึ่งในนั้นไงน้ำแม่ปิง
เออ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำอื่นมันมาก็ต้องรีบตัก
วันวันทำอะไรบ้างลูกน้ำปิง
จริงก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
ไม่คือพี่เก่งสอนให้นะ
ผมต้องตัดเน็ตช่วงเนี้ยเราต้องตัดเน็ต
เอาเหรอ
พี่
ใช่
เก่งเก่งเก่ง
เก่งสอน
ครับ
เข้าใจน้องหรือยังเพราะบางทีเห็นเก่งเขาช็อตอยู่นะเวลาแบบน้ำปิงเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
จริงช็อตกันไป
จริงๆมันเป็น inner monologue ครับ
อ่า
มันเป็น inner ที่แบบเข้าใจเขาเพราะบางทีแบบ เขาค่อนข้างเป็นคนขี้เหงาครับ
อ่า
บางทีก็ ส่งคลิปส่งอะไรมาแบบเนี้ยใช่
ส่งรีลส์มาทั้งวันเงี้ยเหรอ
ทั้งวัน
ไม่อยากจะพูดว่าใครเหงา
จนเป็นลูกไฟอ่ะ
เออ
ใช่ฮะ
ทำไมอ่ะน้ำปิงชี้แจงนิดนึงสังคมตอนนี้เกิดประเด็นแล้ว
น้ำปิงว่าคนที่เหงาเนี่ยน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่าไม่ใช่น้ำปิง
อ่
เออ
อันนี้
า
ยังไง
น้ำปิงขอประกาศจุดยืนว่า
ว่า
ว่า
ณจุดนี้
อืม
น้ำปิงส่ง คลิป ให้เขาเนี่ยน้อยกว่าเขาแล้ว
อ่
หรอ
ทุกวันนี้เขาส่งให้น้ำปิงเยอะกว่า
า
เออ
เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าคนไทยต้องช่วยกันให้หายเครียด
เออ
อ่า
ทุกวันนี้ก็รณรงค์ให้ทุกคนส่งคลิปให้เพื่อนเยอะๆในช่วงที่มันมีเรื่องราวหลายเรื่องเราส่ง
ครับ
ตลกให้เพื่อนเพื่อนยิ้มได้
อืม อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
เป็นการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสังคม
อืม
เพราะฉะนั้นพี่เก่งทำได้ดีมากในจุดนี้เราขอชื่นชม
ตรงนี้คือเขาเรียกว่าเป็นแบบความสัมพันธ์แบบส่ง reel ส่งคลิปกัน
เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วด้วย
เออ
ครับ
อ่าคือ
สัตว์เลี้ยงเราเป็นลูกไฟ
ลูกไฟ
เออเออ
ครับผม
แต่ตอนนี้สัตว์เลี้ยงของเรา ผิด
ไปแล้ว
ชั่วคราว
เพราะว่าอะไรไม่ส่งให้กันเหรอ
เพราะว่าเขาขาดหายเขาไม่ค่อยส่งให้น้ำปิงแล้วอะ
ไม่ต้องไปเช็คนะว่าเขาบล็อกหรือเปล่าหรือเขา
อ๋อ
อะไรยังไง
น้ำปิงว่า มันก็เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ครับ
น้ำตามา
คือจริงๆเราก็ไม่อยากจะพูดให้เขาไม่รู้สึกอะไรแต่ว่า
อย่าร้องอย่าร้อง ปากสั่นปากสั่น
ใจเย็นไม่ช่วงนี้เราออกกองครับ
ใจเย็น
เออ
ออกกองเขมจิรา
ยังไม่ปิดกล้องเนาะ
ยังครับเพิ่งเริ่มครับเพิ่งได้20
ยัง
คิว
โอ้
แต่เดือน
ถ่ายกว่า 150คิวเลยอันนี้
ไม่เอา250
250
เป็นขั้นต่ำ
on กี่ปีอะฮะทานโทษ
เรื่อยๆครับตาม feeling คือเรา
เรื่อยๆเลย โอเค
รายวันแล้วบทเราส่งทางแฟกซ์
อ๋อทางแฟกซ์ด้วยโอ้โหเจนไหนเนี่ยเราอะ
โอ้
ดีไม่ไปสนีย์
เออ
ไม่วันนี้เขาเป็น
อ่ะ
feel แบบอยากให้เราเป็นอย่างนี้อยากให้แบบพ่อครูทำอย่างนั้นเค้กเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาแข่งกันเลย
อ่า อ๋อ
ให้เราอ่านรายวันเลยว่าเอ้ยยังไงยังไงยังไง
เออเออ
location เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไร
เออ
ประมาณนั้น
รวบรัดเลยสงกรานต์หนูอยู่ไหนกันคะเนี่ย
สงกรานต์เหรอฮะยังบอกไม่ได้ครับผม
อ่ามีงานยังมีงานแล้วละมั้ง
มีงานหรือยังตอนนี้ยังไม่มีครับผมเข้าได้นะครับผม
น่าจะไม่หยุด เออ
อุ้ย ประกาศตรงนี้เลยเหรอ
ประกาศเลย
สงกรานต์นี่มันจะยังไงดีเราพร้อมเปียกพร้อมเปียกพร้อมทำงานเต็มที่
พร้อมเปียกแล้วก็ไม่รู้ว่าออกกองหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าผมว่าผมจองคิวเขาไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยอยู่
ครับผม
เออน้องอยากพักผ่อนแล้วเขาทำงานหนัก
เพราะว่าเขาพูดกับน้ำปิงว่า
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราไปแบบว่าเที่ยวสงกรานต์กันเนี่ยเขาพูดไว้แบบนานแล้วแบบว่าจะรวมตัวไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสงกรานต์ปีหน้ามันใกล้จะถึงแล้ว
พูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไม่รู้ว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่า
อ่า เออมีเล็งๆไว้ไหมว่าอยากจะไปที่ไหนยังไง
จริงๆอยากพาเขาไปเที่ยวเชียงใหม่
ประเด็นอยู่ตอนนี้ อ่า
ครับผมเพราะรู้สึกว่าผมโตมากับพะเยาเชียงใหม่อะไรแบบเนี้ยก็เล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่ตลอด
อืม อันนี้คือไปโซนเหนือจะไปพาหาครอบครัวกันและกันหรือยังไงครับ
รดน้ำดำหัว
พาไปกินอาหารเหนือ
อ่
นานๆ
อาหาร
า
นานๆทีได้กลับบ้านอะไรนะครับ
เหนืออะไรคะ อาหารเหนืออะไรเมนูอะไร
เมนูอะไรเขาชอบ
แกงฮก
อ่องปู แกงโฮก็อร่อย
แกงฮกก็อร่อยเออ
ใช่ครับ
ไม่ของปูคืออะไร
อะไรนะคะ
คือรู้จั
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
กแต่คานิมิโซะ
ไฮโซแม่สายพักก่อนลูกหนูต้องรู้จัก
เป็นว่าอ่ะงานนี้กันวันเอิร์ธเควกหนูอยู่ไหนกันเล่าให้ฟังหน่อย
เออ อืมอืม เจอเหตุการณ์ไหม
ครับผมก็ จริงๆวันนั้นกำลังแต่งหน้าครับ
เออเออเออ
ใช่ แต่งหน้ากำลังจะออกไปอีเวนต์นี่แหละครับ
อืม
ใช่
แล้ววันนั้นงานเรายกเลิกไหมคะหรือว่า
ครับยกเลิกยกเลิก
ระหว่างแต่งหน้าเห็นบอกว่าช่างแต่งหน้าเราวิ่งหนีออกก่อนคนแรกเลย
เออ
ใช
ตรงนี้ยังไง่บ้าง
คนแรกที่ออกไปคือ Homeless Makeup
อ่าหนีก่อนเพื่อน
คนที่สองคือน้ำปิงสเตอร์
ครับผม
คนที่สามคือเฮลิโกยอย
เออ
ตามกันไปติดเข้ารูกันคนละที่เพราะว่าทุกคนเหมือนแบบตั้งสติแล้วแบบรีบวิ่งออกไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เออ
เพราะว่าจริงๆเราอยู่ชั้นล่างสุดแต่ความสั่นสะเทือนมันก็ยังสั่นมากอยู่ดี
อืม
อืม
นะก็เลยกลัว
เออเพราะว่าเราอยู่ตึกสูงใช่ไหมวันนั้น
นั้นอยู่ที่ออฟฟิศครับไม่ได้สูงมากเป็นแบบบ้านปกติแต่ว่ามันก็ยังสั่นแรงอยู่ดีเราคิดว่าเราหน้ามืด
อ๋อ เออ
ครับ
วิ่งวิ่งออกมานี่คือทิ้งพี่เก่งไว้ในนั้นคนเดียว
เขาวิ่งตาม <laughs> ณจุดนั้นคือทุกคนเอาแบบว่าตัวรอด
เอาตัวรอดก่อน
ใช
ด้วยตัวเองกั่นไปก่อน
เออตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเป็นแผ่นดินไหวรู้หรือยังหรือว่ายังสับสน
จริงๆอ่ะเก่งเก่งค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะให้ความสำคัญกับเรื่องแผ่นดินไหวเพราะว่าภาคเหนือเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครับเก่งตั้งแต่เกิดมาน่าจะสองครั้งละที่แบบที่เจออะไรแบบเนี้ยซึ่งเหมือนมันเป็นสัญชาตญาณนะครับพอมันไหวปุ๊บ
เออ อ่าบ่อย เออ อืม
เซนส์แรกที่มันเด้งขึ้นมาเลยแผ่นดินไหว
อืม
แบบเนี้ยเราก็เลยทุกคนก็ตั้งสติกันแล้วก็วิ่งออกไปอยู่ข้างนอก
อืม อืม
ใช่
แล้วบ้านเก่งที่เชียงใหม่ไหมที่พะเยา
อืม
ครับก็โทรไปถามคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่าโอเค
อืม
ไม่ได้เกิดอะไรร้ายแรงใช่ครับเพราะว่าอย่างภาคเหนือไม่ได้มีที่อยู่อาศัยที่เป็นอาคารสูงอะไรแบบนี้ก็เลย
อืม
ไม่มีความเสียหายเยอะเท่าไหร่ครับ
ของน้ำปิงนะฮะมีผลกระทบไหมบ้านเรา
ของน้ำปิงเรียกได้ว่าใกล้สุดมาก
เออ
เพราะอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเยอะมากๆหมายถึงว่าแรงสั่นเยอะ
เออ
สิ่งแรกที่ทำก็คือน้ำปิงโทรไปหาพ่อกับแม่ว่าแบบเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเป็นห่วงแต่ทั้งสองคนคืออยู่คนละที่ก็เลยแบบ แอบใจตุ้มๆต่อมๆก็เลยแบบโอเคโทรไปเช็คแต่ทุกคนก็ยังอยู่สบายดีเพราะว่าเหมือนแบบ คือก็อย่างที่พี่เก่งบอกว่ามันไม่ได้มีตึกสูงมากเพราะฉะนั้นความเสี่ยงในการที่มันจะสั่น ฝนตกลงมามันไม่ได้มีแบบว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันมากกว่านั้นที่เราคิดไปถึงนั่นแล้วเนี่ยก็สบายใจครับแต่ว่าก็
อืม
เนาะ
ครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นอีก after shock หรืออะไรใดๆก็ อยากให้ทุกคนระวัง
ใช
แต่บ้านบางเหมือนบ้านบางคนก็บ้านร้าวของอะไรแต่ของบ้านเราไม่มีเลยเนอะหรือมี
่ ครับ
บ้านพวกเรามีไหมคะแบบบ้านร้าวบ้านทรุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ที่บ้านที่พะเยาใช่ไหมครับไม่มีครับ
อืม อืม
ใช่
ของน้ำปิงก็ไม่มี
เออ
ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการวางโครงสร้างที่ น่าจะแน่นหนาพอสมควรก็ดีใจครับที่บ้านเพราะว่า จริงๆถ้ามันเกิดรอยร้าวหรืออะไรเงี้ยเราก็น่าจะผวาอยู่แล้วแหละก็ไม่มั่นใจที่จะอยู่แต่ว่าก็ได้โทรเช็คกับที่บ้านก็
อืม อืม สองคนเนี่ยนะที่แบบว่าก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วมันมีแบบบอกอะไรกับคนที่แบบตกอยู่ผ่านผันแขวนกันไหมหรือว่าผู้เสียชีวิตกับผู้เสียหายต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็การสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยครับก็อยากให้ทุกคน
อืม อืม
ตระหนักขึ้นเนาะว่า ณตอนนี้นะที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้มันสามารถเกิดแผ่นดินไหวได้ครับอยากให้ทุกคน
อ่า
ให้ความสำคัญกันเยอะขึ้นแล้วก็ เราน่าจะ หาทางที่เราอย่างน้อยมันสามารถเตือนได้ว่าก่อนเกิดแผ่นดินไหวมันมีสิ่งที่เตือนเราได้อย่างน้อยเราจะได้รับมือได้ครับแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเก่งว่าพอมันเกิด ภัยพิบัติแบบนี้มันมี ภัยพิบัติอื่นตามมาด้วยอย่างภาคเหนือตอนนี้ก็มีไฟป่าก็อยากให้ทุกคน
อืม อืม
รับข้อมูลข่าวสารกันเยอะๆครับใครช่วยตรงไหนได้ก็อยากให้ช่วยกัน
อืม
ครับผม
ใช่ก็
อ่ะ
ขอฝากอีกนิดนึงฮะก็จริงๆน้ำปิงเป็นคนแม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้ก็อย่างที่รู้ว่าสถานการณ์ที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ภาคเหนือหลายจังหวัดไม่ได้ดีมากเนาะกับไฟป่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเราชาวเหนือก็
จ้ะ อืม อืม เออ
จริงๆไม่อยากจะชินกับเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือว่าเราไม่ได้รับความสนใจจากภาครัฐหรือว่าจาก
ครับ
อืม
สื่อจากอะไรมากขนาดนั้นเนี่ยหรือว่าจาก คนที่อยู่ทั่วประเทศอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เกิดที่เมืองหลวงบางทีมันไม่ได้เสียงมันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นก็อยากจะฝากคนที่ได้ดูคลิปนี้เนาะอย่างน้อยก็น่าจะมีหลายพันคนก็ฝากช่วยกันกระจายความช่วยเหลือนะครับไปให้กับพื้นที่ต่างๆได้เลยนะครับตามความสะดวกหรือว่าติดตามข่าวสาร
อืม
รีทวิตหรือว่าส่งต่อข้อมูลที่เกี่ยวกับการ ไฟไหม้ป่าที่ภาคเหนือได้ด้วยก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าเด็กเหนือคนนี้ทำงานอยู่แม่ฮ่องสอนเอ้ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าเป็นคนแม่ฮ่องสอนก็ยังส่งความห่วงใยให้กับพี่น้องชาวเหนือทุกคนนะครับ
อืม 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 ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ อ่า
Welcome to Star Society.